สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันปีใหม่ค่ะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตอนนี้ก็มากินข้าวที่ห้าง ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปต่างจังหวัดที่ไหน ก็เลยแบบมาเซ็นทรัลลาดพร้าวใกล้บ้านค่ะเป็นห้างใกล้บ้าน
มากับใครคะ
มากับลูกเนี่ยแหละค่ะทีเนี้ย
แล้วลูกหายไปไหนอะ
ลูกมากับเพื่อนด้วย เอ่อ มีเพื่อนบางคนเนี่ยมีเอยมา ทีเนี้ย
เมื่อคืนมีเอยมานอนกับเด็กจิ๋ว
มานอนกับเด็กๆมาเขาน์ดาวน์กัน แล้วก็ดูพลุดูพลุที่บ้านอะไรอย่างงี้ ทีนี้เอาวันนี้มากินข้าวแล้วลูกไม่ยอมมากินกับแม่ไปกินกับเพื่อน เพราะว่า เอ่อต้องการความเป็นส่วนตัว <laughs> เขาไปกินกับเพื่อนไม่เป็นไร
วันปีใหม่แม่เลือกร้านอะไรคะ
แซมมาอึนค่ะ แม่ชอบกินมากเป็นแบบหมูย่างเกาหลีอะไรเงี้ยแม่ชอบกินมากก็เลยแบบ บอกป่าวันนี้วันนี้ขอกินแซมมาอึนอะไรเงี้ยแต่วันนี้ห้างเขาคนเยอะนะทีแรกนึกว่าคนจะน้อย เพราะว่าแบบ เออเห็นว่าแบบถนนโล่งไงข้างนอกถนนโล่งมาก ปรากฏว่าพอมาถึงหน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวคนเพียบเลยรถแบบติดหน้าห้างอะไรเงี้ยนี่มันบด อันนี้อร่อยมาก อันนี้มันเป็นผักดอง อร่อยมาก
เมียเนี้ยบ้านเราไม่กิน
อะไรอ่ะ
มันเหม็นเขียวอ่ะ
แต่น้องเขาจะผัดให้
มีร้านอะไรบ้างที่เด็กจิ๋วชอบกินกับเพื่อนไง อันดับหนึ่งคือ
ร้านเหมียว ร้านเหมียวอ่ะ เห็นเขากินแต่ร้าน
ซูชิโร่อันดับหนึ่งได้ซูชิโร่
ที่นี่ไม่มีซูชิโร่
ร้านเมียวแล้วก็
อ๋อ ไอ ชาบูชิเหรอ
ชาบูชิบ้างแล้วก็สุกี้ตีน้อยอะไรเงี้ยที่นี่ไม่มีกัน
เขาก็ชอบกิน จูมอกบาบ
คืออะไรคะ
มันเป็นข้าวขยำอ่ะ ก็คือแต่เราให้น้องเขาคลุกให้นะ แต่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องปั้นเป็นลูกกลมๆ เดี๋ยวเราใช้ตักเอากินเอา มันก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วก็มีพวกหมูเวกิมจิเอ้ยไม่ใช่กิมจิไอตะก้วง อยู่นี่ มีตะก้วงแล้วก็มีเอ่ออะไรอ่ะ สาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำมันงา
น้ำมันงา แล้วก็อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ
อีกเมนูที่สั่งก็คือเป็นเนื้อบูโกกิอันนี้
เนื้อของป๊าเดี๋ยวเขาทำหมูก่อนทำหมูให้แม่ก่อน ได้แล้ว หล่อแน่ๆ ห่อผัก หมดไข่ตุ๋นมาแล้วค่ะไข่ตุ๋นชีสอ๋อมันเป็นชีสอยู่ข้างบน
เอาไปสุ่มแบบเนี้ย
ไอ้นี่ให้มั้ง อ๋อยืด ไข่ให้ดู มันเป็นไข่ตุ๋นชีสนะคะ คือเป็นไข่ตุ๋นแหละแต่ข้างในอ่ะไอ้ข้างหน้าเขาจะ top ด้วยชีสยืดไง
โอ้ยจิ๋วแน่ชอบอ่ะ
ใช่ อืด <laughs> ยาวมากเลย อืม อร่อยมาก
อร่อยกว่าไข่ตุ๋นทั่วไป
อืมมันชีสเยอะ
แต่เนื้อไข่ตุ๋นก็เหมือนไข่ตุ๋นญี่ปุ่นธรรมดา ไม่เหมือนด้วย
เนื้อมันจะแน่นกว่า
เหรอ
เพราะว่ามันคล้ายๆไข่ตุ๋นไทยมากกว่าแต่ถ้าไข่ตุ๋นร้านร้านญี่ปุ่นอ่ะอย่างโอโตยะมันจะเนื้อนิ่มแบบ นิ่มๆเลยอ่ะอันนี้คนมันจะเนื้อแน่นกว่า
กี่คะแนนครับไข่ตุ๋น
ไม่ชิมเลยนะ
เต็มเลย
อร่อยอร่อยชิมเลย
ตอนไม่กินไข่ตุ๋นอ่ะ
อร่อยกินเถอะ กินคนเดียวไม่ไหว โทรไปเรียกลูกมาช่วย บุโกกิมันจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้
เนื้อบุโกกิคืออะไรคะ
ก็เป็นเนื้อแบบหมักซอสเออแล้วมันก็แบบแหลกๆอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
หมักซอสบุโกกิ เนี่ยปลาจิ้มนี่เกลือแล้วก็ จิ้มน้ำจิ้มอันนี้หวานหวานหน่อย
จิ้มน้ำจิ้มอะไรไม่รู้อ่ะเออ อร่อยปะ ค่ะ อร่อยไหมสู้หมูได้ป่ะสู้หมูได้ป่ะ
หมูนี้อร่อยกว่า
หมูอร่อยกว่าเหรอ
น้ำซอสนี้มันอร่อยนะ
ซอสเผ็ดอันนี้มันเป็นหมูหมักซอสเผ็ดไง
อืม
อืม เอาหมูอร่อยกว่าใช่ไหม
อืม
ไข่ตุ๋นอร่อยนะแต่ว่ากินคนเดียวไม่ไหวอยากกินไปได้แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วอ่ะคือมันแบบ มันมีชีสด้วยอะไรด้วยใช่ป่ะแล้วกินไม่ได้มากกินได้แค่นี้แล้วแบบปลาไม่ช่วยปลาช่วยไปคำเดียวเล็กๆแล้วแบบ
พยายามโทรตาม dekjew dekjew
เด็กจิ๋วไม่มาเด็กจิ๋วบอกว่ากินแบร์เฮาส์อยู่ไม่ยอมมาบอกไปกินกับเพื่อนก็คือ ถ้าใครจะสั่งอ่ะต้องมากันหลายๆคนแล้วว่าต้องมีคนที่กินไข่ตุ๋นหลายๆคนด้วยไม่ใช่แบบว่ากินคนเดียวแบบนี้กินไม่ไหวเดี๋ยวต้องเอากลับบ้าน ไข่ตุ๋น เอากลับบ้านเมื่อกี้นั่งนั่งที่อยู่น้องพิมเดินผ่านน้องพิมก็เลยฝากเมอแรงน้องพิมไปซื้อเมอแรงมากับแบร์เฮาส์นะคะน้องพิมไปเดินกับเพื่อนต่อส่วนเราก็เดี๋ยวจะไปซื้อของก็เดี๋ยวตามติดตามต่อไปว่าเราจะไปซื้ออะไรเอ้ยเราจะแวะไปจุ่มอะไรกันนิดหน่อยมะปีใหม่ทั้งทีเดี๋ยวเราติดตามนะคะ ซื้อกาเลตป๊อปคอร์นไปกินนานๆกินทีเนาะรสแมคคาเดเมียก็คือซื้อไซส์กลางไปไอถุงแบบถุงคือตอนแรกอยากได้แบบกระป๋องด้วยเขาบอกว่าแลกซื้อได้จากสามร้อยเก้าสิบห้าเหลือสองร้อยแต่ปรากฏว่ามันใส่ได้แต่รสชีสกับรสคาราเมลอ่ะแล้วเรากินเป็นรสแมคคาเดเมียไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่แค่เมียมันอ่ะ
มันราคามันไม่เท่ากันไงเออใช่ก็เลยซื้อนี้ตอนแรกจะไปกินวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อ
อ๋อไม่แค่เมียจะแพง
Krispy Kreme แล้วมันจะมีกล่องคริสต์มาสอ่ะที่เป็นกล่องเหล็กใช่ป่ะ tin box อ่ะเราได้เราไปทางนี้เราได้สีเราได้สีเขียวกล่องมาแล้วแล้วก็ได้มาอีกกล่องนึงสีเขียวมีคนให้น้องพิมพ์มาลูกค้าที่มาซื้อช็อกโกแลตดูไบเราอ่ะ
ไปไหน
มามารับของที่บ้านเรานะเราเอาของขวัญวันเกิดให้น้องพิมพ์เป็น Krispy Kreme กล่องนึงด้วยอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็แล้วอยากได้สีแดงมันมีเขียวกับแดงปรากฏว่าวันนี้มาหมดหมดโปรไปแล้วไม่มีแล้วแล้วก็ แม่อยากกินรส original glaze หมด ตั้งแต่เที่ยงอะหมดนะโอ้โห
นี่แม่ไปไหนเนี่ย
อ๋อจะเดินมาผ่านบูธดิออจะมาซื้อครีม
เกมอะไรคะ
อ๋อแต่อันนี้มันเป็นบูธแบบเพิ่มขึ้นมานะบูธจริงๆมันอยู่ชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่งดีกว่าเผื่อเจอน้องย่าคนที่เขาขายให้พิมพ์อ่ะทีแล้วจะเดินลงไปดีออเดี๋ยวชั้นสองมันมี
อืม
Pop Mart เราเดินกลับไป Pop Mart นิดนึงไม่ได้เข้า Pop Mart มาพักนึงแล้วเพราะว่ามัวแต่ทำช็อกโกแลตดูไบ
อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวแวะดูร้านนี้ก่อนคุณแม่
baby cake
ร้านเนี้ยมีใครรู้จักบ้าง
อ๋อ
จิ๋วเด็กจิ๋วเขาไปซื้อให้เพื่อนน่ะเป็นเค้กแบบเนี้ย
เขา วันเกิดแล้วว่าที่กล่องอ่ะเขามีอีแบบแบบแบบนี้ด้วยนะ
ใช่แล้วเขาจะเขียนข้อความอะไรแปลกๆแบบเนี้ยเนี่ยเขียนข้อความแบบ
ฮะ นี่ สัตว์ที่รุก สุดที่รักอย่างงี้อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
อ่า อืม
อ๋ออะไรแบบนี้เอาไว้รุ่นชอบคือมันเป็นเค้กธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามีเขียนไว้เขียนคำที่มันเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็น เหมือนเค้กหน้านิ่มธรรมดามั้ง
เออไม่รู้
แล้วเด็กจิ๋วบอกวันเกิดเขาเขาอยากได้เค้กแบบนี้ด้วยนะ
จริงเหรอ
เออวันนั้นที่ป้าถาม
เราอุตส่าห์ทำเค้กดูไบแบบว่า โอ้แบบยากเย็นมาก เชื่อมาที่ตอนนั้นน่ะรีวิวว่าไปกองของกลางคืนแล้วซื้อกลับมาตั้งหลายอย่างแล้วก็เอาขึ้นไปบนห้องใส่ถุงขึ้นไปนะแล้วยังไม่ได้แกะออกจากถุงกอบแก๊บไม่ได้หยิบออกจากถุงแหละกองไม่ไม่ว่างไม่มีเวลาเลยไม่ว่างเลย
ทำไมคะ นี่มาซื้อใหม่อีก
จะไม่มาดูก่อนอาจจะไม่ได้เอาอะไรก็ได้มาดูก่อน
จะดูอะไร
ไม่รู้เลยอ่ะเดินเรื่อยๆไม่ไม่ได้มีอยากได้อะไรแล้วเหมือนอยากได้ไปหมดแล้วอ่ะอยากได้ก็ได้ไปหมดแล้ว อันนี้เป็นพวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไม่รู้อะอยากได้อะไรอะมา
โอ้โหคนแน่นเลย
เออนั่นเหมือนกันข้างในอะแบบคนเยอะอะ
เดินไม่ได้ เพราะไปปล่อยเร็วเกิน
ไปเร็วเกินเป็นพวงกุญแจเหรอดีมู
อืม
อืมมีไอ เอ่อ Crybaby ที่ใส่สบายเหรออะไรอะ
เหรอ
แล้วแบบว่าคนจีนมาขนกันน่าดูเลย
อืม
อันนี้ปักกี้
นี่ใหม่ไหม ไม่เคยเห็น
ฮะ อันนี้ก็ไม่ใหม่โอ้ยอันนี้มันจะเป็นรวมรวมเห็นไหมมีรวม รวมรวม ไม่ได้อยากได้ อันนี้เหมือนของพริมเลย เป็นเวอร์ชั่นแบบชุดไทยอ่ะชุดไทยใส่สบาย แต่ว่าไม่มีเป็นตัวตุ๊กตาด้วย แต่มันน่าจะหมดไปแล้วเนี่ยแต่จริงๆพอยกบล็อกเนียวตาไปแล้วเลยไม่ค่อยมี passion ในการที่แบบเออฉันค่อยๆซื้อค่อยๆจุ่มแล้วจะสนุกกว่าใช่
สนุกกว่า
สนุกกว่า
ใช่ปะ
ลา อันนี้หรอเออแต่มันเป็นรวม character นะ มีของปะ อันไหนอ่ะ
เพราะที่ไปเดินในคลองสมไม่เห็นมีคอลเลกชันนี้เลยคุณแม่
อันนี้อันนี้อันเก่าไงเออนี่
ใช่ไม่เห็นมีอะฮะ
อันนี้แต่อันเนี้ยคืออันนี้เหรอ ไม่ใช่นี่ แต่มันไม่เห็นติดป้ายว่าโซเอานะอ๋อใช่ใช่อันนี้แหละ อุ้ย อันนี้แหละนี่ไง แต่เราไม่เอา คือตอนนี้มัน <laughs> มันเยอะเต็มไปหมดแล้วอะเนียวตะเรายังไม่ได้เอาเนียวตะสองยังไม่ได้เอาออกมาเรียงเลยอะ
อ่ะงั้นออกนะ
เออไป เราไปหาซื้ออะไรนะ ครีมทาหน้าเราดีกว่า
เข้าสู่วงการ beauty อ่ะคุณแม่
ไม่ใช่หน้ามันพังจนไม่ไหวแล้วไง
อ่ามาบูธดิออ
นี่ไงน้องย่าเขาแต่งหน้าให้คนอยู่
สาเหตุที่มาเพราะอะไรคะบอกมาเลย
ประมาณ เพราะว่าวันนั้นน้องน้องย่าที่เขามาซื้อของน้องพิมพ์อ่ะแล้วเขามีแถมครีมให้แม่ใช้ดีมากเลยต้องตามมาใช้ดีสุดๆมันแบบว่าทาแล้วหน้าแบบว่าดีเลยมันนิ่มแล้วมันไม่เป็นผื่นเป็นขุยเป็นแห้งเป็นแสบคันแล้วมันก็แบบนิ่มแล้วทาไปแล้วมันซองมันเล็กทาไปสองวันแล้วก็ไม่ได้ทามันนิ่มต่อเนื่องไปนานเลยอะเราก็เลยกะว่าทาวันเว้นสามวันวันเว้นสาม
มันดีไงคะ เหรอ มันไปครีมตัวไหนฮะ
เปลืองอันนี้มันแพงมากเลยอะ
ราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ถามแล้ว
หมื่นหก
ฮะ
กระปุกละมันกี่กี่กรัมเนี่ย
ทานได้กี่ปีฮะกี่ชาติ
หนึ่งจุดเจ็ดห้าสิบมิลลิลิตร โอ้แต่แม่ทานานอยู่แล้วล่ะแม่ทาทาหยุดหยุดทาทาหยุดหยุดอะมีครีมตัวหนึ่งสิบปีแล้วยังใช้ไม่หมดเลยอะ
เหรอ
แต่ว่าอันนั้นทาแล้วมันแพ้ไงก็เลยไม่ได้ทา คือแบบเป็นโรคแพ้ง่ายมากแล้วอันนี้มันไม่แพ้ไง
อ๋อ
ต่างกันยังไงคะ
อ่าจะเป็นเซรั่มค่ะเซรั่มแล้วก็
อ๋อนี่เป็นเซรั่มอันนี้เป็นครีม
day and night ได้เลย
พี่ไม่เอาเซรั่มเลยอ่ะ
อ่าเป็นเป็นครีมเลย
เอาเป็นแค่มอยเจอร์อย่างเดียว
ราคาเท่าไหร่อะ
ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
ราคาอ่าแป๊บหนึ่งนะคะเพิ่งวางขายวันนี้วันแรกเลย
อ๋ออันนี้นะคะมันจะเป็นตัวชื่อว่า Capture เขาบอกว่าเป็นตัวใหม่เพิ่งวางขายวันนี้วันแรกเลย
แล้วต่างจากตัวแพงนั้นยังไงคะ
มันมีส่วนผสมที่แตกต่างกันอันนั้นอ่ะมันบอกเขาบอกว่ามันมันแบบเน้นฟื้นฟูด้วยแต่อันนี้มันเน้นแบบตึงกระชับเรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นหมื่นหกอันนี้ถูกกว่าจะหมื่นห้านะคุณแม่
งั้นก็ไปเอาอันนั้นไหม ห้าพันสี่ห้าสิบ
อ๋อ
แต่ว่ากระปุกมันเล็กกว่าด้วยใช่ไหมอันนี้มัน
ไซส์ห้าสิบมิลลิลิตร
อ๋อห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนกันอันนั้นห้าสิบมิลลิลิตรหมื่นหก
โหถูกสามเท่าเหรอ ตรงก็กระชับเหมือนกันจริงๆแม่อยากได้อะไรแม่อยากได้อะไร
ไม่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  คือไม่รู้ทาแล้วแค่ให้มันแบบหน้ามันไม่แห้งอ่ะหน้าไม่แห้งก็พอ
หน้าไม่แก่ หน้าไม่แห้งก็เอาน้ำมันทาไหม
ก็พออืม อ่าพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เนื้อสัมผัส
คืออันนี้ก็จะไม่แพ้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่แพ้ค่ะไม่แพ้
ไม่เราพี่ไปใช้ของลูกอ่ะไอไออะไรนะ Dream Skin อ่ะ
อ๋อ Dream Skin เป็นรุ่นเดียวกันเลยีใช่ค่ะ Dream Skin จะเน้นในเรื่องของทำให้ผิวสวยก่อนแต่งหน้าค่ะ
อันนั้นก็คือผิวด เหมือนกัน อืม อ๋อกลิ่นก็คล้ายๆกันเนาะ
ถ้าเรานอนไม่ถึงแปดชั่วโมง ครีมบำรุงรุ่นนั้นจะเน้นในเรื่องของบำรุงผิวได้เยอะกว่า
อ๋อเนี่ยแย่เลย เราเนี่ยแหละนอนไม่ถึงแปดชั่วโมงแน่
แม่ก็ซื้อครีมถูกแล้วไปทาให้น้อยถึงแปดชั่วโมงเอา
ๆเออใช่เอาแบบที่มันเป็นอันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าใช้อันนั้นแล้วมันไม่แพ้เลยมันก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเหมือนกัน
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเป็นรุ่นนี้แล้วกันค่ะได้แล้วถุงสวยน่ารักแล้วแถมเซรั่มมาให้แล้วบอกเราว่าเป็นเซรั่มเนี่ยนะเอ่อขวดจริงที่เขาขายอ่ะขวดละสองหมื่นสองนะ
ค่ะได้ค่ะ
ฮะ
เซรั่มเนี่ยให้เราไปทดลองใช้แล้วบอกไม่เอาขอเป็นครีมอะไรก็ได้บอกว่าไม่ได้ค่ะต้องแถมเซรั่ม
คนละสองหมื่น
<laughs> ขวดจริงอ่ะแต่อันนี้มันเป็นทดลองไงใส่ทดลอง
จริงเหรอ มันแพงงั้นน่ะ แล้วเผื่อแม่ติดใจทำไงอ่ะ
ช่วยดิก็อย่าไปติดใจสิหรือว่า
โยนทิ้งไปอย่าไปใช้
อย่าไปใช้อย่าไปทดลอง
เขาเขาหลอกให้แคมุนหลงใช้อ่ะ
พอทดลองปุ๊บอ้าวดีอย่างงี้ใช่ไหม
เพื่ออะไรเพื่ออะไรใส่น้ำเพื่ออะไร
เออก็บำรุงผิวแหละแล้วก็คือเอา moisture อันเดียวพอจบ ไม่ต้องเออก็เขาให้ใช้ก็ใช้ไปพอใช้เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องมาซื้อไง
เอามาเอาไปไหนต่อคะ
อ่ะไม่เป็นไรเอาปาถือไงจะไปซื้อกางเกงให้ปาดูซื้อกางเกงปาสินี่ปาซื้อจาก Shopee นะตัวละร้อยใส่ได้สองทียางยืดพังพินาศ
โอ้โหสองทีอะไรเราใส่เป็นเป็นหลายเดือน
นั่นแหละเดินเดินเกงหลุดตูดด้วยดีนะไปหลุดในบ้านแล้วก็เลย
ยังเปื่อยไปหน่อย
<laughs> ยางเปื่อยมาก
แต่ใส่สบายนะ
มันน่าเกลียดมากอ่ะพี่ลูกด่าตลอดเวลาว่าป้าใส่กางเกงอะไร
เพราะว่าที่เคยซื้อถูกๆไม่แพงก็ใช้ ดี เอฟ บี ที คุณแม่ไป
เอฟ บีทีเหรอ
พุ่งตัวไปเอฟบีที เลย
เซล
นี้เลย เอฟ บี ที แบบนี้เลย
อ่ะแล้วมันมีสีเดียวเหรอ
สีดำน่าจะมี
อันนี้มันมีกี่สีคะ
ถ้าสีดำเหลือแต่ไซส์นี้เลยนะลูกค้า
ไซส์อะไรครับ
ใช่อันนี้จะเป็น
เอ็กซ์แอล
สอง เอ็กซ์ แอล นะ
อ๋อป้าป้า
เออเป้าสอง เอ็กซ์ แอล นะ
ลูกค้าใส่เอง
ไซส์อยากได้ใหญ่ๆห้า
ห้าตัวโอเคได้ ถุงผ้ามาเองได้คะแนนเพิ่มสิบคะแนนค่ะค่ะอ่าต่อไปก็จะมาซื้อขนมเป็นอาหารเช้าให้ครอบครัว ร้านนี้ก็ซื้อบ่อย
คือร้านอะไรคะ
เอ่อมี
สควิดเกม
ไม่ใช่กับตันสควิต เดี๋ยวเอาเป็นแฮมชีสมินิสอง
อ๋อ
ครีมอัลมอนด์สอง พิมพ์เขาเอาอะไรอะเฟอร์โรเหรอ เอ่อเฟอร์โรหนึ่งป้าเอาอะไร
ตามไม่เอาอ่ะ
เอาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หนึ่ง เอาโอวัลตินหนึ่ง ให้พิมพ์โอเคแค่นี้ค่ะ
ร้านอะไรคะ
ร้านเบรดทอชอบกินไอ้ขนมปังลูกเกดอะมีเปล่าไม่รู้แล้วก็ขนมปังไส้กรอก เชอร์รี่แอปเปิลลูลูเวลเวทใช่ไหมสแกนค่ะ ค่ะ ร้านแอลลี่ The Alley The The Alley นะคะก็คือกินด้วยความบังเอิญวันนั้นไปที่ศูนย์ศิริกิติ์อะที่ไปรอพิมพ์เขาไปดูคอนเสิร์ตใช่ป่ะแล้วมันมีร้านนี้อยู่เราก็เลยแบบเห็นตุ๊กตามันน่ารักก็เลยเดินเข้าไปเออแล้วก็จะสั่งแบบมีตุ๊กตาปรากฏว่าถ้าสั่งแบบมีหัวตุ๊กตามันสองร้อยกว่าบาทถ้าไม่มีมันร้อยกว่าบาทแล้วดูแล้วหัวตุ๊กตาก็แบบไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ป่ะแต่มันเป็นรูปกวางไงก็ตอนแรกก็อยากได้ปรากฏว่าเลยก็เลยกินแต่น้ำปรากฏว่ากินน้ำอร่อยก็เลยหลังจากนั้นกินอีกหลายครั้งเลย
หัวตุ๊กตาเนี่ยเป็นรูปกวางเหรอดูไง
ใช่ นี่ไงมันเป็นรูปกวางเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกเห็นเป็นรูปนี้เห็นรูปนี้แล้วเราก็อุ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย
เป็นพวงแจว
ใช่ เคียวโรเอ็นเขามีโรลช็อกโกแลตดูไบด้วย
โอ้
สองร้อยยี่สิบ
อืม
สนใจไหม ซื้อไปลองชิมอันนี้นะสั่งกลับไปหนึ่งชิ้นเดี๋ยวก็ไปรีวิวให้ดูสแกนนะคะ
มันก็เป็นตัวเค้กตัวคุณาฟ้าผสมพิสตาชิโอแล้วก็เป็นครีมพิสตาชิโอแล้วตรงกลางเป็นน้ำหมักช็อกโกแลต
อืม อร่อยมาก ชื่นใจเป็นแบบเชอร์รี่แอปเปิลครีมชีสหอมนัวนัวอร่อยมาก แล้วมีเยลลี่ข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ก็ หมดหนึ่งวัน ไม่หนึ่งวันอะมาแค่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเองที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านละ หมารออยู่ บ๊ายบาย